โดนโกงอีกแล้วจะซื้อหรือขายรหัส ROV โดนโกงทุกทีปัญหานี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น TP เจ็ด เพจแท้มีผู้ติดตาม หนึ่งแสน ขึ้นไป เพจขายรหัส ROV ที่กำลังมาแรงมี ไอ ดี rank คอน skin rare เพียบราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาท ไอ ดี สะอาดมีประกันหลังการขายใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม โอเคนะครับผมนะก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับผมนะขอเวลานิดนึงก็แล้วกันนะครับผมนะฮะผม stream เกมนะอยู่ใน Twitch ทุกวันนะครับผมนะฮะก็แวะเข้ามาดูกันได้นะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับผมนะฮะไว้ใต้คลิปนะก็อย่าลืมแวะมาทักทายกันได้นะครับผม เชียโอเย่ละโอ้โหไอ้เหี้ยไม่มี carry เรียบร้อยสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับนี่ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะก็ วันนี้ไอ้เหี้ยไม่มี ทีมไม่มี carry โอ้เรียบร้อย ไม่เป็นไรกูแบทแมนตำแหน่ง carry เองเล่นเป็น L เลย แอล แอล ก็เล่นอย่างนี้นะครับผมนะคือ เลน carry ไม่จำเป็นต้องเอาตัว carry มานะครับผมแค่เอาตัว damage มาก็พอ โอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าเล่นแบบ L จะรอดหรือเปล่า <laughs> โอ้โหเจอ เอลสูด้วย เออมาดิเฮียแลกกันมา นี่เจอตัว damage กูเฮ้ยเอา flicker เลยเหรอ โอ้โห เฮียเพื่อนแม่ง flicker เอาเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวกูดักต่อเดี๋ยวมันต้องโผล่มาแน่ อ้าวเรียบร้อยดิอย่างงี้กูว่าละ เรียบร้อยเฮ้ยเอ้า ไอ้เชี่ยเลือดเพิ่มไงอะ โอ้ลัมเบอร์แม่งเอาฮิวมาไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โห กำลังจะเท่เลยเมื่อกี้ เฮ้ยผมเห็นเป้าหมาย เป้าหมายอยู่ไกลมากนั่นคือเลนบนทุกคน โอ้โหเรียบร้อยลาก่อน เรียบร้อย <laughs> โอ้โหเป้าหมายอยู่ไกลมาก เน้นวิ่งแก๊งดีกว่าผมว่าอยู่เลนผมอยู่เลนไปมันก็โดนกบ โดนกดเลนอยู่เดียวมันไม่มี carry อ่ะ ผมพยายามแบบเน้น gank เลนดีกว่านะเออ กูมาแล้วเพื่อน เฮ้ยโอ้โห ไม่ตาย แม่ง ทั้งแบทแมนทั้งไอริไม่สนใจกูเลย ทำอะไรวะ มันทำอะไรเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูแมปวะ เฮีย มันตายเหรอมันโดนฆ่าเหรอใช่เหรอเฮียกูไม่ได้สนใจขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย เอาหิวกันไปเปล่าเพื่อน เรียบร้อย ถ้ามี execute ลูกออร์เบอร์แล้วเมื่อกี้ โอ้โห อยู่นี่ หิวฮะเฮ้ยพิมพ์หิวได้แล้วเหรอ ROV กินข้าวก่อนไหมอ๋อไอที่ทานที่วิ่งเข้าเมื่อกี้นะ เฮ้ย ROV พิมพ์หิวได้แล้วเหรอ กูเพิ่งรู้นี่ ถ้าเป็นสมัยก่อนพิมพ์ไม่ได้นะ โอ้ ไม่มีใครเห็น <laughs> ไม่มีใครเห็น เฮ้ยเฮ้ย อ้าวเรียบร้อย <laughs> ไม่มีอะไร ไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นทั้งนั้นนะเมื่อกี้เขียนคลิปก่อนดีกว่าหิวหิวคลิป ต้องรีบจบวะ late game ผมว่ายากว่ะ เอาจริงเราถ้าเราล้วงถ้าผมไม่ใช่ถ้าเราดิถ้าผมล้วงตัวเอ่อตัวทำ damage มาได้มันก็จบเหมือนกันนะ นี่แหละตัว carry carry ทำ damage <laughs> แบทแมน carry เท่เกิน มาได้เวลาออกล่าฮะ มีใครหลงทางมาแถวนี้เฮ้ยเล่นบนอีกแล้ว โว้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 เรียบร้อย เจอกู เข้าไปไหนแล้ววิ่งไปแล้วเหรอไอ้โคตรไวเลย เฮ้ยเอ้า ไอ้ที่อยู่ตรงนี้เหรอเฮ้ยสวยเพื่อนได้อยู่เพื่อนเทรดได้ ได้ปะ เฮ้ย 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 มาดิเอ้าอันติกูหายไปไหนอะ ฮะ อะไรเกิดอะไรขึ้นวะคือผมกดอันติ ไปแล้วไม่ใช่ทำไมกูอันติไม่ไปอะเมื่อกี้ กดอันติแล้วมันหายตัวสักพักหนึ่งแล้วอันติหายอันติผมรับคูลดาวหรือว่าอะไรวะเมื่อกี้ไม่ทันดูอะ อะไรวะ โอ้โหเฮียคันนี้แม่งเราคนในบ้านเลยเรียบร้อยแพ้แน่ไม่มี carry เฮ้ย เฮ้ย โอ้ กูพลาดหมดทุก skill เลย โอ้โหไม่โดนอีกอะ ทำไมกูมืดหมดทุก skill เลยวะ ตัวนี้กูขอละกันเพื่อนเออได้อยู่ไอ้เหี้ยตัวนี้แม่งไม่ได้อีกหรือว่า skill ว่ากูก็ไม่ต้องเล่นแล้วนะแบทแมนเนี่ย จริงๆไม่ได้บอกหรอกถ้ามันไม่โดดหนีอะ ไอ้เหี้ยมันอย่าโดดหนีกูนะกูโมโห กูโมโห รอคลิปเข้าอะด้านบ้าน เฮ้ยโอ้สวย เออโอ้โหไม่โดน ไม่โดนไอ้อะไรวะเอลสุอ่ะโดนเอลสุนี่น่า ผมน่าจะได้สองเลยเอลสุมันโดดหนีอย่างไวเลยมันมันมันโดนกงจักรเราไม่ใช่เหรอวะ กงจักรไอเลีย
You all the bricks that I own and know.
ไหวอยู่ไหวอยู่รีบจบได้ไหวอยู่
Breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home.
ไม่เดินมาวะ
If you wanna travel, then
ไม่เดินมาเก็บดอกบัวเนาะ
what's the
ไม่มาวะ
if I never know? If you're gonna leave, I'ma let you go.
เรียบร้อย เอ้ยโอ้โหกูอันติช้าไป เอ้าเรียบร้อยดิมึงอันติพลาดแล้วเพื่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเลยเรียบร้อยละ ไประบาย เฮ้ยโอ้โหหลบ หลบแบบดิจิตอล แต่เฮ้ย มันยังอยู่แถวนี้อยู่เลยนะ อันติผมมาละ โอ้ยหลักหลักเฮ้ยผมเห็นผมเห็น เสร็จกูเอ้า ไอ้มันไม่โดนตันเหรอเอ้ยมันกด skill หนึ่งพอดีปะนี่ ไอ้เหี้ยเออไม่โดนตันเฉยเลยถ้าโดนตันนี่มันตายแล้วนะเรียบร้อยเพื่อนสวย โวโวกาลี carry เหี้ยตีอย่างไกลเลย ยอมทีมอ่อนไม่ไหวทีมอ่อนเกินไม่ไหวโอแย่ละ ตอนนี้ลองละ ทีมกูไม่มี carry เลยนะเพื่อน เฮ้ยโอ้โห skill กูไม่โดนใครอีกอะ เอลสุไม่ไอ้เฮียไม่ต้องปากงจักหรอกอุ้ย ไหนก่อน อ้าวเรียบร้อยตาย กูแรงมาก มาจบ สิบห้านาทีถือว่า late ปะ พวก <laughs> เรียบร้อย ตอนนี้หัวร้อนแล้ว โอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมนะก็ถือว่ามาเล่นแบทแมนนะฮะตำแหน่ง carry ถือว่า มาเผยแพร่ให้เปิดใจนะครับผมนะเลน carry ไม่จำเป็นต้องไปเล่น carry ตลอดไปนะครับผม bye